ในฐานะที่นายเนี่ยเป็นลูกกิวของฉัน นายจะต้องรับใช้หัวหน้ากิวโดยการไปซื้อข้าวมันไก่มาให้ฉันกินทุกมื้อเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วทุกวันด้วย ถ้าเกิดว่านายไม่ทำเนี่ย นายต้องโดนไล่ออก ฮะบ้าน่ะ ไม่นะทุกคนเมื่อกี้เป็นการแสดงเพียงเท่านั้นนะเราไม่เคยทำแบบนี้จริงๆนะ ใช่หัวหน้ากิลด์ที่ดีเนี่ยเราต้องไม่ใช้รุ่นน้องกิลด์ทำแบบนี้ ใช่ เพราะเราเชื่อใจผมนะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะ เพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเคทุกคนนะโอเคมาเราทำการทดสอบนักกล้าต่อเลยเนาะมา
Okay.
ครั้งก่อนเราทดสอบรองหัวหน้าไปโอเคเนาะก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีนะทดสอบรองหัวหน้าไปเนี่ยก็แค่สามศูนย์เองเนาะไม่เป็นไรหรอก นักกล้าวันนี้เนี่ยไหนแต้มเยอะบ้างโอเคมาเราเลลี่แล้วกันนะมา ไม่เอาอ่ะเราเคยตบไปแล้วนี่เนาะไม่เอาเราทดสอบเรื่องดาวเลยแล้วกันนะมาคนแรกปะโอเคมาเปิดก่อนได้เปรียบให้ทุกคนนะโอเคมาแล้วได้เปรียบหรือเปล่าก็มาดูกันแล้วกันนะมา <laughs> โอเคมาเปิดแล้วดวงดาวรับไปซะหัวพี่แรมลาใจนี่ไงล่ะ ดังไปไหมโอ้โหดังไปแฮะไล่ตบใส่ด้วนหนึ่งทีสองทีสามทีเป็นไงล่ะแล้วก็มาอาตอมิพริซึมอาตอมิ นี่ไงหนึ่งล้านสองแสน damage นะเพราะว่าเซตนักดาบไงล่ะเฮดซ้อนมาสองแสน damage แล้วก็มามาใส่น้ำทลายหิน มาเลยรับไปซะตายข้าง ปัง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  ปังหนึ่งทีเป็นไงสิบล้าน damage นะติดโล่หนึ่งร้อยล้านตัวเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวนั้นหนึ่งร้อยล้านตัวเลยเหรอ อะไรใครนะ โอ้หาไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหาไม่เยอะเหมือนกันนะเราอ่ะพายุข้างเอาไปเลย ปัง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 โอเคนั่นหนึ่งล้านห้าแสน damage ฟูบุกิเอื้อไม่นะนายทำอะไรฟูบุกิเรามา คือพลังจิตมาเข้าสุดยอดด้วยหลบหลีกไม่ได้เฮ้ยหลบหลีกได้ด้วยเหรอ ซิลแฟงผมนี่ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยมา ลาก่อนแล้วกันนะสองตัวนี้ มันลบไม่ย่อท้อออกไงเรียบร้อยนะเฮ้ยเกือบตายเกือบตายทุกคนมาพายุข้างมาเนาะ เออโอเคนะถึงหลบหลีกไปก็ไม่มีประโยชน์ โอ้โหหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage เลยเหรอดีมากเออเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วอึดใจไว้นะ อึดใจไว้ เออนั่นต้องไม่จะถอยรอบนึงเออเรียบร้อย <laughs> โอเคเนาะ โดนไปหนึ่งศูนย์แล้วอ่ะโหน่าเศร้าอ่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเนาะไปต่อเลย บ้าน่ะนี่นายอ่อนให้ฉันงั้นเหรอ นายกล้าอ่อนให้ฉันแบบนี้ห้าดาวซะด้วยสิโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้มา โอเคมาเขาอ่อนให้ผมมาทุกคนดูนี่แล้วเขามีอาวุธสามดาวกับบอลเหล็กด้วยนะเราจะไหวหรือเปล่าก็มาดูกันเนาะมา โอเคเดี๋ยวเรามาใจก่อนแล้วกันตายเกิดได้สี่รอบใช่ไหม ลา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 ไปใส่ ตบใส่หนึ่งทีสองทีสามทีตัดเลือดไปเนาะแล้วก็ตาย <laughs> มันตายง่ายจังเลยอ่ะ นี่ล่ะนี่หายหมดทีมาทุกคนโอเคเนาะแล้วก็ไม่เอาดีกว่าเปลืองเปลืองพลังงานทุกคน ตีนาไปเนาะแล้วก็ตายโอเคเนาะ โอ้เอาเรื่องเนี่ยตาสองตัวเลยงั้นเหรอมา พายุโลข้าง โอเคตาย โอเคเนาะมาแม่ดับหนึ่งที รอบที่สองเลยทุกคนเฮ้ยจะตายเอาเนี่ยผมอ่ะ มาพายุบาเถื่อนมาแล้ว โอ้โหปัน อืมโอเคถือว่าสวยงามทุกคนมีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะผมจะแพ้ไม่ได้เนี่ย ตบหนึ่งที ตบสองสามทีโอเคเนาะ แล้วก็มาสนาหินไปก่อนแล้วกัน ตายข้าง นี่เอาไปกินเอาไปกินแล้วไม่ดับอีกทีเนาะ เออเกือบตายหมดแล้วเกือบตายหมดแล้วทุกคนโหแย่แล้วทุกคนเออแพ้แล้วเนี่ย ไม่ไม่จะท้อ โอเคถือว่าสวยงาม โอเคโอเคถือว่าสวยงามทุกคน ขอไล่ตบหนึ่งสามทีนะไล่ตบสามทีไล่ตบสามที นี่ไง <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเคเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะเราแพ้เพียงตัวเดียวของเขาเนี่ย เขาน่าจะปั้นสุดนะคือผมไม่เคยเห็นทีมหลักของเขาเลยเนาะแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเขาก็โหดเอาเรื่องแล้วกันมาต่อไปก็ จะจะอะไรนะรักแม่สุดแล้วกันนะมา โอเคมาเราทำการอ่อนให้แล้วกันนะโอเคเราเพลงไปแล้วกันเพื่อเขาอยากฟังเพลงผมไงเออ ฟังเพลงก่อนที่นายน่ะจะได้ไปดินแดนแห่งสวรรค์นี่ไงล่ะตี โอเคเนาะมาแล้วก็อาจจะมีพิเศษปิชามาเลยไหม โอเคหนึ่งสำหรับหกแสน damage เนาะแล้วก็มา มาสันนั้นละหินปิชาเองสวยงาม ชวงชวงชวง ปังหนึ่งทีโอเคนะหกล้าน damage โอเคนั่นงั้นค่อยมาต่อคลิปหน้ากันเนาะคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะสามคนไปก่อนคลิปหน้าเรามาต่ออีกประมาณหลายคนเลยนะ โอเควันนี้ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
愉快消えて。